วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ Siri Diary สิก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ตัวหอมๆของสาวอาหรับิกนะคะ สาวอาหรับิกเป็นผู้หญิงที่มีความหอมมากๆนะคะ ใครคิดว่าคนแขกเขาจะมีกลิ่นเปรี้ยวเหมือนที่เราเจอกันที่เมืองไทยเนี่ย อันเนี้ยต้องคิดใหม่เลยค่ะ ผู้หญิงอาหรับิกส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่นางเดินสยายอบายามาเนี่ยกลิ่นหอมของเขาเนี่ยจะคลุ้งไปทั้งตัว แล้วก็เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขาอะเราจะมีความรู้สึกว่าตัวเขาหอมเนี่ยจริงๆแล้วอะน้ำหอมที่เขาใช้เนี่ยมันตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะคุณ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วน้ำหอมที่เขาใช้เนี่ยจะทำมาจากต้นกฤษณานะคะ หรือว่าอูฐนะคะ เท่าที่สิทราบมานะคะ เท่าที่ได้คุยกับแขกเนี่ยเขาอะก็จะใช้การลมควันด้วยควันของกฤษณานะคะเขาจะมีตัวเผาอะค่ะ แล้วก็เผาเอาตัวเผากฤษณาเพื่อนำกลิ่นนั้นนะแล้วเขาก็จะคุมตัวเองเอาอบายาที่คลุมผมคุมตัวเอง แล้วก็ให้กลิ่นเนี่ยมันติดตัวนะคะ แต่อีกหนึ่งเคล็ดลับคือผู้หญิงอาหรับิกส่วนใหญ่จะผมหอมมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเวลาที่เรารับแขกแล้วเราต้องนวดแขกแล้วก็พอมาสยายผมของแขกแล้วก็นวดหัวเขาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันหอมและมันจะเป็นกลิ่นหอมที่ไม่ใช่มาจากน้ำมันนะคะ เพราะว่าผมของเขาเนี่ยไม่มัน แต่ว่ามันเป็นกลิ่นหอมที่ติดทนนานมากๆเลยนะคะ เขามีสองเคล็ดลับสองเทคนิคค่ะ เทคนิคแรกก็คือเขาใช้น้ำหอมนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหอมกลิ่นที่เขาชอบที่เป็นกลิ่นอูฐแล้วกลิ่นอูฐเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เป็นหัวน้ำหอม แล้วก็เป็นหัวน้ำหอมที่ติดทนนานมากๆเลยนะคะ บางกลิ่นเนี่ยจะเป็นแบบแม้แม้แต่ว่าเราอ่ะเดินผ่านไปแล้วประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยกลิ่นน้ำหอมยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะคะ อันนี้คือเป็นบางบางเคาน์เตอร์ แต่ว่าเขาจะไม่มีเป็นแบรนด์เคาน์เตอร์เหมือนกับแบบชานงชาแนลหรือว่าอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นน้ำหอมอาหรับิกจริงๆนะคะ มันจะเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่ๆอยู่ตามห้างค่ะ แล้วก็บางทีก็จะเป็นแบบ shop ใหญ่ๆเลย แล้วก็ในนั้นก็จะมีหัวน้ำหอมชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็เอามา mix กันบ้าง base กลิ่นน้ำหอมของเขาก็คือกลิ่นของอูฐหรือว่ากลิ่นของกฤษณาค่ะ ทีนี้เราก็เลยถามเคล็ดลับว่า เอ้ย เวลาเราสยายผม กลิ่นของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะติดตัวเพราะว่าผมของเขานะ แล้วก็ตัวของเขาจะหอมมาก อีกก็เลยสอบถามว่า เอ้ย ทำยังไง ทำไม กลิ่นผมของเธอมันหอมอะ พอสยายผมมาแล้วมันแบบ มันหอม มันชื่นใจ แล้วเราก็เลยรู้ว่า เออ จริงๆแล้วผู้หญิงอาหรับิกอะเขาชอบมีตัวหอม เพราะว่าตัวหอมคือเสน่ห์ของเขา เขาก็เลยใส่น้ำหอมที่ผมของเขานะคะ แล้วก็ มีจุดจุดหนึ่งที่เขาแนะนำสิริมาว่าเป็นจุดที่หอมทนยาวนาน ก็คือตัวนี้ตัวหลังหูค่ะ ตัวประมาณตัวนี้ เวลาที่เขาฉีดน้ำหอม หรือว่าการทาน้ำหอมเขาอ่ะ เขาจะใช้ตรงจุดนี้นะคะ เป็นตัวกระดูก เขาบอกว่าให้ทาตรงกระดูกนะคะ ก็คือถ้าสัมผัสตรงเนี้ยก็จะรู้ว่ามันคือกระดูกใช่ไหมคะ เขาทาตรงนั้น แล้วก็นอกนั้นเขาก็จะสเปรย์น้ำหอมนะคะ เราก็เลยทำตามเขาแหละ เพราะว่าเราชอบผู้หญิงอาราบิกและเราก็ชอบกลิ่นอาราบิก อันแรกเนี่ยก็จะบอกก่อนว่ามันคือ Gold Essence นะคะ Gold Essence นี้เป็นของจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ของ ยู เค นะคะ ซึ่งจะเจอที่สปาส่วนใหญ่ที่เท่าที่ทราบเนี่ยเขากำลังจะบุกตลาดไทยนะคะ เท่าที่ทราบ เพราะว่าอันนี้สิได้มาตอนที่เขามาลง train ที่สปาที่สิทำนะคะ เป็นกลิ่น คือเขามาบุกที่ตลาดอาหรับนานแล้ว เพราะว่ามันจะเป็น Gold Hair Essence นะคะ เป็นสเปรย์ทองคำค่ะที่ช่วยให้ผมแข็งแรงนะคะ แล้วนอกจากนั้นคือมันจะเป็นน้ำหอมนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหอมกลิ่นกฤษณากลิ่นอูฐนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยสิจะใช้แบบเวลาที่สิสระผมเสร็จใหม่ๆ ก็จะใช้ฉีดนะคะ แล้วก็อีกบางทีก็จะเป็นแบบเออเวลาที่เรายังไม่ได้สระผมแล้วเราทำกับข้าวแล้วมันมีกลิ่นติดผมเนี่ยสิก็จะใช้ฉีด ฉีดก็คือแบบฉีดง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกลิ่นมันจะหอมแบบ มันหอมละมุนอ่ะ แล้วมันจะทำให้ผมเรา มันหอมละมุน แล้วก็อยู่ติดทนนานมากอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาที่เราสระผมอ่ะ กลิ่นพวกแบบครีมนวดกลิ่นยาสระผมมันจะอยู่กับเราแค่แบบวันเดียว หรือบางทีก็แบบไม่นานอะไรเงี้ย มันจะหอมสดชื่นแค่ไม่นาน แต่ว่าการใช้น้ำหอมเนี่ยมันจะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัว Gold Essence เนี่ยมันจะเป็นสำหรับนอกจากจะให้กลิ่นหอมแล้วอ่ะมันจะช่วยให้ผมแข็งแรงนะคะ แล้วก็ป้องกันพวกรังสีต่างๆ ที่มันจะทำให้ผมเราเสียหายนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งของเขานอกจากจะฉีดสเปรย์น้ำหอมก็คือเขาจะใช้น้ำหอมแต้มตรงบริเวณหลังหูนะคะ ตรงส่วนที่มันเป็นกระดูกที่เขาบอก เพราะว่าส่วนนั้นจะทำให้น้ำหอมมันติดตัวติดทนนาน แล้วเวลาที่แบบคนมาอยู่ใกล้ตรงเนี้ยมันจะรู้สึกว่าหอมอะไรเงี้ยเขาก็จะมีสองเวก็คือฉีดเป็นสเปรย์น้ำหอม หรือว่าจะเป็นหัวน้ำหอมเลยนะคะ อันนี้สิจะมีแบบนี้มีสองตัวที่จะโชว์นะคะ คือตัวสองตัวนี้นะคะสองตัวนี้เจสิไม่ได้ซื้อนะคะ เป็นคนที่โชคดีมากเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโรงแรมที่สิทำเนี่ยเป็นโรงแรมระดับ high-end นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาจะเป็นนักธุรกิจซะส่วนใหญ่ แล้วก็แม้แต่ผู้หญิงที่มาเขาก็จะเป็นผู้หญิงที่เป็นนักธุรกิจนะคะ แล้วก็โดยส่วนของสิเนี่ยจะมีลูกค้าประจำที่เป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมนะคะ แล้วก็เวลาลูกค้ามาเวลาเขานึกถึงเราอ่ะ มันจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่เขามาให้ เขาก็จะติดน้ำหอมสองอันเนี้ยมาให้ ทีนี้เดี๋ยวมาเปิดอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าจากซาอุดินะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมจากซาอุ นางก็มาที่สปานะคะ แล้วก็เอาอันเนี้ยมาฝากเรานะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปกติสิจะมีซื้ออยู่แล้วของใช้ของตัวเองอยู่แล้วอยู่หนึ่ง หนึ่งถึงสองขวดที่ผ่านมานะคะ ไว้แต้มหลังหู เพราะว่ามันเป็นแบบขวดเล็กๆนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าเอามาให้ ถ้าเปิดกล่องมามันจะเป็นแบบนี้ นี่ก็เป็นแพคเกจจิ้งเขาสวยมากเลยอะ่ะ แล้วก็พอเปิดออกมา นี่ค่ะ ก็จะเป็นขวดเล็กๆแต่คุณ ขวดเล็กแค่นี้นะคะ เราสามารถใช้ได้แบบเป็นหลายหลายเดือนมากเลย เพราะว่าสิซื้อขวดเก่าสิตัวนี้ยังไม่ได้เริ่มใช้นะคะ เพราะว่าขวดเก่าที่สิซื้อมาเมื่อประมาณปีเท่าไหร่สองปีเกือบสองปีที่แล้วอะยังไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราใช้ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เวลาที่เราใช้ขวดมันจะเล็กแค่นี้ใช่ไหมคะ แต่เวลาที่เราใช้อ่ะ เราจะเปิดขึ้นมา นะคะก็ยังเป็นฝาอยู่อะเขามีแบบ double lock อันนี้คือแบบพกพาได้นะแล้วก็ หมุนขึ้นมาแบบนี้ มันจะเป็นแค่แบบมันไม่ได้แบบฉีดปุ๊บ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 เยอะอันนั้นอ่ะมันไม่ใช่หัวน้ำหอมแต่นี่มันคือหัวน้ำหอมมันจะอยู่ติด หอมมากมันจะอยู่ติดทนมาทีนี้มันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมเป็นก้านแบบนี้ค่ะเล็กๆแล้วก็จะมาแต้มหลังหูนะคะ คืออันตัวที่สิใช้มาเกือบสองปีที่แล้วอ่ะสิไม่ได้ใช้ค่อยใช้ไม่ค่อยได้ใช้ทุกวันนะนานๆใช้ทีอะไรเงี้ยมันก็เลยอยู่ในนานตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เลยพอตัวนั้นยังไม่หมดก็เลยยังไม่ได้เปิดใช้นะคะ นี่แล้วก็ปิดเก็บไว้อันนี้เอามาโชว์เพื่อนๆเฉยๆนะคะ เป็นของที่ระทึกได้มาจากแขกนะคะ อ่ะเสร็จทีนี้พอเราทาหลังหูแล้วก็ ถูมันนิดหน่อยนะให้มันแบบติดกลิ่นมันติดทนอะไรเงี้ยเออ แล้วมันก็จะหอมสดชื่นตลอดวันนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ย อีกวิธีหนึ่งที่สาวอาหรับิกใช้ก็คือการฉีดน้ำหอมนะคะเป็นแบบนี้นะคะพอฉีดเปิดปึ้งมันก็จะเป็นขวดน้ำหอมเล็กๆนะคะก็ทำแพคเกจจิ้งน่ารักมากเลยอะแล้วก็จะเป็นขวดจริงๆมันเป็นขวดเล็กๆเลยอะแค่แบบพกพาอะไรอย่างนี้อันนี้ลูกค้าก็เอามาให้อีกเช่นกันนะคะก็เปิดออกมาอีกวิธีที่เขาจะใช้ในการทำให้ตัวหอมก็คือเขาจะฉีดหลังหู นะคะ แบบนี้นะคะ บางทีก็จะฉีดในผม เนี้ยค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ คือเขาจะฉีดเยอะมากแล้วก็จะบอกว่าน้ำหอมที่เขาใช้อ่ะจะมากกว่าหนึ่งเสมอนะคะก็คือแบบเขาเขาจะไม่ได้ใช้กลิ่นเดียวนะคุณคือเขาจะมีขวดเล็กๆแบบนี้แล้วเขาก็จะฉีดไปเยอะๆบางทีเขาก็จะมีขวดใหญ่ๆแล้วก็ฉีดเคยสิเคยเข้าไปในห้องของแขกห้องพักของแขกครั้งหนึ่งช่วงที่เราทำ housekeeping ตอนที่เขาไปทำความสะอาดให้ห้องแขกอ่ะ เราจะเจอขวดน้ำหอม เต็มเคาน์เตอร์เลยนะแล้วสิก็เลยนับเนี่ยได้ประมาณสามสิบหกขวดแล้วเราก็สงสัยว่ามันใช้ยังไงวะสามสิบหกขวดอะไรเงี้ยแล้วทุกขวดใช้นะคะคุณก็เลยมาเข้าใจได้ว่าหลังจากที่คุยกับลูกค้าแล้วอ่ะก็เข้าใจได้ว่าอ๋อเขาไม่ได้ใช้กลิ่นเดียวค่ะเขาใช้หลายๆกลิ่นรวมกันก็จะฉีดอันนี้ดึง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 อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้ตัวเขาหอมตลอดเวลาซึ่งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะการที่เรามีตัวหอมตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้คนหลงไหลอยากอยู่ใกล้เราก็เลยคิดว่าเออจริงๆแล้วอ่ะคีย์ปัจจัย word ของผู้หญิงหลายๆคนนะมันอาจจะไม่ใช่แค่การมีรูปร่างสวยหน้าตาสวยภายนอกสวยแต่งตัวดีมันคือเรื่องของกลิ่นด้วยนะคะนี่คือเสน่ห์ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็อยากอยู่ใกล้เราค่ะสิเคยเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงมากๆด้วยความที่แบบสิไม่ค่อยชอบใช้น้ำหอมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะๆก็หลังจากที่แบบเริ่มมาดูแลตัวเองแล้วก็เริ่มดูแลตัวเองด้วยวิถีของสาวอาหรับิกเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเริ่มมีตัวหอมมากขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อย่าลืมทำความสะอาดเพื่อรักษาความสะอาดสุขอนามัยของตัวเองด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับความหอมต้นฉบับของสาวอาหรับิกเอามาฝากจากดูไบค่ะวันนี้สิไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปล่องท่องดูไบก่อนวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ